บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตัวตนที่แท้จริงของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กตัญญูกตเวที ต่อ ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เคารพนับถือศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นกตัญญู กตเวที ต่อธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด รัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นความรัก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเป็นปกติของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่พึ่งพาอาศัย ตัวเอง พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน มีบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้กับตัวเอง ให้ซึ่งกันและกัน อยู่เป็นปกติของทานศีลสมาธิ ที่ทำให้คน สัตว์สิ่งของ ถูกสร้าง ให้อยู่ ด้วยศีล สมาธิ ศีลห้า ร่างกายเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ ให้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไหลเวียน เข้าสู่พื้นที่ ของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ที่มาจากทุกนิพพาน เพื่อให้ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรดึงดูดบอกเกิด เกิดการแยกธรรม แยกธาตุ ประกอบธรรมประกอบธาตุ ให้ธรรมทั้งหมดเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงอยู่อย่างมั่นคงยั่งยืนเที่ยงแท้ไม่เสื่อมสลายด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้คนสัตว์สิ่งของ กตัญญู กตเวที ต่อธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กตัญญูกตเวที ต่อตัวเอง ต่อกันและกัน พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน พึ่งพาอาศัยตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง อยู่ได้ด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างโอกาส รวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการเรียนรู้ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เรียนรู้จากธรรมทุกธรรม จากทุกนิพพาน ให้ร่างกายของคนสัตว์สิ่งของเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไหลเวียน รวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากวัตถุดิบเริ่มต้น ธรรมทุกธรรม ที่มาจากทุกนิพพาน รวบรวมรักษาธาตุที่มาจากทุกนิพพาน เกิดผลรวมขยายนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้าสู่พื้นที่ของทุกนิพพาน วิกฤตอุปสรรคปัญหา เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ซึ่งเป็นความหมายของธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร วิกฤตอุปสรรคปัญหา ที่มีมากขึ้น จากจำนวนปริมาณ แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสที่มากขึ้น ที่เป็นช่วงขั้นตอน ที่ถูกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพิ่มมากขึ้นอยู่ตลอดเวลา เป็นการทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ก้าวหน้า เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ ท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ให้เกิดเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ คนสัตว์สิ่งของมีอาหารเป็นพืช เป็นแร่ธาตุ เป็นชาวศิวิไลบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นอาหาร ไม่นำมาเป็น ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ อยู่อย่างรอดปลอดภัย ไม่ประมาทจากธรรมทุกธรรม ด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซากคนสัตว์สิ่งของ เกิดจาก แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ทำให้ท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกกิเลสเข้าแทนพื้นที่ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ ตายจากธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นด้วยธรรม กิเลส ที่ทำให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ถูกกิเลสบังคับหลอกลวง ให้เป็นศัตรูกับตัวเอง เป็นศัตรูซึ่งกันและกัน ยอมพ่ายแพ้ต่อกิเลสยอมเป็นทาส ให้กับกิเลส ใช้ร่างกายเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่ ให้กิเลสรวบรวมรักษากิเลส เพื่อดึงดูดบอกเกิดให้ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเกิดเป็นธรรมกิเลส ทำกิเลสบังคับควบคุม ให้ทาส อยู่ในแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลสทำให้ ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เสื่อมสลายหายไป จากนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ไม่กตัญญู ไม่กตเวที ต่อบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกกิเลสบังคับหลอกลวง ให้ยอม รวบรวมรักษากิเลสไว้ในตัว ยอมพ่ายแพ้ ให้กิเลส เข้าแทนพื้นที่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ความเป็นยังอยู่เสื่อมสลายหายไปจากนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็น ความเป็นยังอยู่ ที่เป็นไปตามการกำกับบังคับควบคุมของธรรมกิเลส ที่สร้างโครงสร้างกทมขอที่เป็นโครงสร้างทำให้เกิดแก่เจ็บตาย เกิดซากคนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลสบังคับหลอกลวงให้วนเวียน นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นอาหาร นำมาเป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นการดำรงอยู่ของการบูชายัญ คนสัตว์สิ่งของ เพื่อรวบรวมซากคนสัตว์สิ่งของ ให้คนสัตว์สิ่งของ อยู่กับ มิจฉาอาชีพห้าลักษณะ ที่เป็นอาชีพ ค้าอาวุธ ค้ามนุษย์ค้าสัตว์ ค้าสิ่งเสพติดให้โทษ ค้ายาพิษ อาชีพ มิจฉาอาชีพห้าลักษณะ เพื่อรวบรวม รักษาซากคนสัตว์สิ่งของเป็นบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลสสร้างให้คนสัตว์สิ่งของ ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ตามแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ให้หลับ ไหล ไปตามธรรมกิเลส กิเลสสร้าง เดรัจฉานวิชา สร้าง ไสยศาสตร์ไสยเวทคุณไสย ทำให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้หลับไหล ไม่รู้เห็นธรรมทั้งหมด ไม่รู้เห็นแผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมด ให้บูชายัน คนสัตว์สิ่งของ ที่ผู้ ถูกบูชายัน ผู้บูชายันคนสัตว์สิ่งของ อยู่ในแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่อยู่อย่างชุลมุนวุ่นวาย ตามการกำกับบังคับควบคุมของกิเลส ที่สร้างเรื่องราวเหตุการณ์ ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ อยู่อย่างชุลมุนวุ่นวาย กับแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส เพื่อไม่ให้ พึ่งพาอาศัยตัวเอง ไม่ให้พึ่งพาอาศัยไม่ให้ศรัทธาเลื่อมใส ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้อกตัญญู ต่อบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้กิเลสเข้าแทนพื้นที่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เดิมที่ร่างกายคน สัตว์สิ่งของเป็นลักษณะมหาบุรุษเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ถูกกิเลสบังคับควบคุมให้ลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็น คน ให้คน เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานให้คนเกิดเป็นเปรตให้คนเกิดเป็นอสุรกาย ให้คนเกิดเป็นสัตว์นรกให้คนเกิดเป็นสัตว์โลกัน ให้ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษเกิดเป็นที่อยู่ของคนของสัตว์เดรัจฉานของเปรตของอสุรกายของสัตว์นรกของสัตว์โลกัน ให้ยอมสภาพที่กิเลสบังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย ให้ยอมรับว่าเป็นปกติ ธรรมดา ยอมพ่ายแพ้ต่อกิเลส ยอมรับ กิเลส มากำกับบังคับควบคุมให้ชีวิตเป็นยังอยู่ทุกระทมสมสาร ยอมรับว่าเป็นปกติ เพื่อไม่ปรับปรุงแก้ไข ยอมให้กิเลสบังคับหลอกลวง ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร นำมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ยอมให้กิเลสบังคับหลอกลวง ให้ทำอาชีพ ที่เป็นมิจฉาอาชีพ5ลักษณะ ยอมค้า อาวุธ ค้า มนุษย์ค้าสัตว์ ค้าสิ่งเสพติดให้โทษ ค้ายาพิษ ยอมรวบรวมซากคนสัตว์สิ่งของเพื่อนำมาเป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ยอมให้กิเลสบังคับหลอกลวงสร้างโครงสร้างกทม.ขอ.ที่ทำให้เกิดแก่เจ็บ ตาย เกิดซากคนสัตว์สิ่งของ เกิดภัยจากธรรมกิเลสเป็นภัย ธรรมชาติของกิเลสเป็นภัยพิบัติเกิดสงครามทำลายล้าง เกิดวิกฤตอุปสรรคปัญหาในทุกรายละเอียด ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาหยุดแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด สร้างแผนผัง สำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยประชุมรวมณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนบาสิกาจารย์ขนนกยูง นำให้พวกเราอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างพร้อมเพรียง